สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ลงมาหน้าห้วยคือเก่า มาเบิ่งงัวมันออก งัวมันออกฮั้ว ล้อมฮั้วไว้เบิ่งแต่ละฮั้ว แต่ว่างัวมันลอยออกสองมื้อล่ะ ก็เลยมาหาสาเหตุว่างัวมันออกหม่องใด หม่องนี้บ่ ก็บ่แม่นเนาะ เพราะมันบ่มีฮอยงัวนะ มีแต่ฮอยคน อ๋อ มันขึ้นมานี่ นี่ นี่ มันขึ้นมานี่ นี่ มันเป็นฮอยงัวที่มันขึ้นมานี่ได้อยู่นี่ แล้วทีนี้พ่อใหญ่กานต์ว่า มันน่าสิลงไปหน้าห้วย มันน่าสิลงห้วย งัวน่าจะลงห้วย งัวนี่น่าจะลงห้วย น่าจะลงหม่องนี่แหละเนี่ย ทีนี้มันก็เลาะเลาะเลาะห้วยบ่เด้ มันมีจุดบอดอยู่พี้เด้ พ่อใหญ่กานต์ว่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อ เดี๋ยวค่อยมาเว้าเรื่องความทุกข์ของเกษตรกรชาวนาเฮา นี่พี่น้องนี่เห็นบ่เนี่ย ทั้งงัวทั้งคนมันออกหม่องนี่ <laughs> ฮอยงัวฮอยคนเขาไปหาปูหาปลากัน นี่แหละนี่เห็นบ่ นี่ นี่ งัวก็เลาะเลาะเลาะทางใต้ นี่ มันต้องมาล้อมฮั้วปิดยันไปนี่นะนี่ มันต้องยันไปนี่แหละ นี่ งัวมาลงกินน้ำ ว่าจะให้งัวลงกินน้ำหม่องนี่นะเนี่ย ก็เลย เพราะมันมีน้ำเนาะ ก็เลยปล่อยให้มันลงหม่องนี่แล้วก็ แต่ว่าต้องมาปิดทางซะก่อน จั่งซั้นมันก็ออกไปซุมื้อละ มันฮู้ทางออกละ กลับวกเข้ามาเรื่องของเกษตรกร ชาวนาไทยเฮา ความทุกข์ของเกษตรกร ตอนนี้ เกษตรกรชาวนามีความทุกข์ เพราะว่าต้องหาเงินไปใช้หนี้เขา ใบ ธ.ก.ส. ออกมาแล้ว วันที่ 31 มีนา เอาเด้อพี่น้อง ฟ้าวไปจ่ายหนี้จ่ายสินเพิ่น หาเงินหาทองให้มันได้ เอาข้าวไปขาย ข้าวแห้งที่ตากไว้ก็ บางคนก็อาศัยช่วงนี้เนาะครับเนาะ ตากแห้งเอาไว้ เอาไว้ขายยามใช้หนี้ ธ.ก.ส. นี่ล่ะ จั่งซั้นมันก็บ่มีใช้เขาแล้ว ถ้าเฮาบ่เอาไปช่วงนี้ หาเงินบ่ได้บัดนี้ เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งท้องฝนก็เหมือนฝนจะตก เสียงกบมันฮ้องหนองสาน่ะนะ กบอะ แต่ว่าบ่เห็นโตมันดอก มันหก นั่นละ หาเงินไปใช้หนี้ ความทุกข์ของ ธ.ก.ส. ของเกษตรกรชาวนาไทย ไปฟังเกษตรกรชาวนาผู้หนึ่งพี่น้อง เพิ่นได้เว้าเรื่องหนี้เรื่องสิน เว้าเรื่องความทุกข์ของเกษตรกรชาวนา มันใกล้เข้ามาแล้ว เหมือนกับบรรยาย เหมือนกับไอ้จ่มให้ฟังหั่นละ แต่ว่าก็มีเนื้อหาสาระดีๆ แอบแฝงอยู่เนาะครับเนาะ ไปรับชมแฟ้มภาพแฟ้มข่าว
ตอนนี้ชาวนากำลังติดโรคระบาดอย่างหนัก โรคซับจาง ชักหน้าไม่ถึงหนัง ตามด้วยความยากจน ธ.ก.ส. ทวงหนี้ทุกวัน แถมมีโปรโมชั่นลดดอกเบี้ย ลดเงินต้น แต่ไปส่งไม่ได้ คูโบต้าจะมายึดรถไถคูโบต้าคืน นี่คือสิ่งที่ชาวนาต้องเผชิญอยู่ ครอบครัวเริ่มเกิดการทะเลาะวิวาทแตกแยก เดือนพฤษภาลูกจะต้องเปิดเทอมอีก หลังจากเกี่ยวข้าวได้ไร่ละ 5,000 กว่าบาท 20 ไร่ได้ 6 ตัน จะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ค่าปุ๋ยค่ายา จะไปเอาใหม่ก็ไม่ได้ เพราะว่าของเก่ายังไม่ได้คืน อยากจะทำนาก็ทำไม่ได้ เพราะไม่มีเงินไปซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อน้ำมัน ตอนนี้กำลังลำบากหนักเลย
นั่นก็คือความทุกข์ของชาวนาที่ใกล้เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ ที่จะต้องไปใช้หนี้ ธ.ก.ส. ติดโรคระบาดหนักเพิ่นว่า ติดโรคระบาดหนัก โรคซับจาง นี่ละ เกษตรกรชาวนาหนอชาวนาพี่น้อง เป็นวงจรที่บ่ยากที่จะหลุดพ้นนั่นล่ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเกษตรกรมันจะเป็นเกษตรกรชาวนาเฮานี่จะทุกข์ยากแบบนี้แหละเนาะครับเนาะ หลายผู้หลายคนพี่น้อง บ่หลุดพ้นจักเทื่อวงจรนี่ เพราะว่าภาครัฐก็มีนโยบาย มีโครงการออกมาซอยให้กู้หนี้ยืมสินต่อๆ ไป เกษตรกรก็เลยบ่หลุดพ้นจักเทื่อ จำไว้เด้อพี่น้อง การไปเอาเงินในส่วนของกู้หนี้ยืมสินของ ธ.ก.ส. มานี่ ก็ดอกมันก็ถูกอยู่ ถ้าบ่มีหม่องไหนก็ไปเอาได้ แต่ว่าเฮาเอามาก็ต้องใช้หนี้เพิ่นเด้อ บ่ว่าโครงการหยังก็ได้เนาะครับเนาะ คนที่เพิ่นหลุดหนี้หลุดพ้นได้ ก็เพราะว่าเพิ่นอาจจะมีความองค์ประกอบความรู้จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอย่างเช่น ที่เขาเอาเงินมานี่ เขาก็จะเบิ่งว่า โอ้ ไอ้โตหยังอะ ไอ้โตที่ปลอดหนี้ ปลอดดอกจั่งซี้เนี่ย ปลอดดอก 5 ปีจั่งซี้เนี่ย เขาก็ไปเอามา เอามาหมุนใส่อย่างอื่นได้ แต่พอครบ 5 ปีแล้ว พอมันจะมีดอกเนี่ย เขาก็ฟ้าวเอาไปคืนนะ แบบนั้นนี่โอเคอยู่เด้ ถือว่าเอาเงินมาค้า เอาเงินมาขาย เอาเงินมาเฮ็ดกำไรนะครับเนาะ เอาเงินมาเฮ็ดกำไร บางคนก็ โอ้ เป็นนายทุนก็มี เอาเงินมาปล่อยกู้ปล่อยดอกนั่นแหละ เขาได้กำไรอยู่แบบนั้น แต่ว่าเกษตรกรชาวนาส่วนมากแล้วเอาเงินมาก็ โอ้ย เอาเงินมาใช้คนละอย่างกันนี่แหละเนาะครับเนาะ ผิดประเภท ผิดประเภทอีหยัง ผิดประเภทตรงที่ว่า เอาเงินมาแล้วไปซื้องัวแหน่ ให้ลูกแหน่ ส่งรถแหน่ ซื้อรถแหน่ จั่งซี้เด้ พ่อใหญ่กานต์ว่าเอาเงินมาใช้ผิดประเภทอยู่ เพราะว่าเงินที่เฮาเอามามันมีดอกเนาะครับเนาะ มันมีดอก เฮาต้องเฮ็ดให้หยังก็ได้ ให้มันออกดอกออกผลเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าความจำเป็นของแต่ละคนก็บ่คือกันนี่ล่ะ ไปเบิ่งเกษตรกรอีกท่านหนึ่ง เพิ่นปลูกข้าวนาปัง กข 61 พี่น้อง โอ้ ไร่หนึ่งเพิ่นผลผลิตเพิ่นได้ตัน 4 ได้ตัน 4 เลยเด้ ข้าวเพิ่นน่ะ ข้าว กข 61 แต่ว่ามันเป็นข้าวนาปัง เพิ่นก็แนะนำในส่วนของการเฮ็ดอยู่ ถ้าไผเข้าใจในการเฮ็ดนานี่ เพิ่นว่ามันจะได้หลาย มันจะได้หลาย มันจะได้หลาย แล้วมันจะได้ผลน่ะเนี่ย มันจะได้ผล เอาลองไปเบิ่งเนาะครับเนาะ
วันนี้เรามาดูข้าว 61 เทวดา เกี่ยว 70 ไร่ ได้ 102 ตัน สรุปแล้วได้ไร่ละตัน 4 นะครับ 1,400 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ ลองดูสภาพข้าวนะครับ ข้าวไร่ละตันกว่า ไม่เป็นโรค แก่งทุกเม็ดนะครับ นี่แหละครับ คนที่ทำข้าว กข แล้วมีความเข้าใจในการทำเมล็ดพันธุ์ หรือว่าทำข้าว เพราะว่าพี่ล่อนที่อยู่บึงพระนะครับ เขาทำข้าว 61 มา 5 ปี ตอนแรกทำข้าว 41 แต่ 41 จะล้มง่ายกว่า ก็เลยเปลี่ยนมาทำข้าว กข 61 สิ่งที่ผมพูดอยู่นี้ไม่ใช่ว่าจะโอ้อวดว่าทำข้าวได้เยอะ แต่นี่หมายถึงว่าข้าว กข ของเรา ถ้าเข้าใจทำนะครับ ทำเป็น ไม่ใช่ทำได้ ทำเป็นทำได้นะครับ จะทำให้ผลผลิตสูง คือเข้าใจวิธีการทำ แล้วก็อย่ามาดีใจนะครับ คนที่ไม่เคยทำ หน้าต่อไปเรียกว่าหน้าฝน ที่ลุ่มที่รับน้ำ อย่าใส่ข้าวต้นอ่อนนะครับ บอกไว้เลย ข้าวต้นอ่อนประเภท 61 41 นะครับ และหลายๆ สายพันธุ์ ปลูกได้ แต่ต้องปลูกในที่ดอนปล่อยน้ำได้ เพราะถ้าไม่ปลูกในที่ดอน ปลูกในที่ลุ่ม ข้าวจะล้มก่อนที่จะเกี่ยว แล้วจะมาปาดน้ำตา นะครับ ขาดทุนรอบที่สองอีก ก็ฝากไว้นะครับ พ่อแม่พี่น้อง ทำข้าวให้ถูกฤดูกาล เข้าใจทำ จะได้ผลผลิตตามความต้องการ
นี่แหละครับ เป็นเสียงสะท้อนของเกษตรกรชาวนาไทยเนาะครับเนาะ ที่ได้รับปัญหา ในส่วนของหนี้สินกับ ธ.ก.ส. เจ้าของเป็นหนี้ เจ้าของก่อ เจ้าของก็ต้องใช้ แต่ว่าคาดหวังกับว่าพืชผลทางการเกษตร ขายข้าวขายน้ำ เฮ็ดนา ก็หวังว่ามันจะได้ราคาสูงๆ ราคาแพงๆ แบบปีกาย แต่ว่าปรากฏว่ามันบ่ได้นี่แล้วเนาะ ราคาตันละ 5,000 5,000 ปลาย มันบ่ได้ราคาแบบที่คาดหวังไว้ กลับกลายเป็นว่าถูกกว่าสู่ปี ราคาข้าวตกต่ำแบบ โอ้ ในรอบ 20 ปี 30 ปีพุ้นละไป บ่ว่า <coughs> จะออกมาตอนไหนก็ราคาตกต่ำคือเก่า ตอนนี้ข้าวนาปังที่ได้รับผลกระทบนะครับนะ ได้รับผลกระทบหนัก ซึ่งข้าวก็กำลังออก กำลังใกล้จะเบิดแล้วละข้าว เพราะว่าเดือนเมษานี่ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวเบิดแล้วล่ะ แต่เห็นว่าทางรัฐบาลประมูลในส่วนของการนำส่งออกได้ประเทศแอฟริกากับประเทศจีนบ่ ได้ ประเทศไทยได้ และหลังจากนี้ราคาข้าวก็จะขึ้นราคา ซึ่งเกษตรกรเป็นตาดีใจหรือเป็นตาเสียใจพี่น้อง เพราะตอนนี้ข้าวเปลือก ข้าวนาปังตกไปอยู่กับมือนายทุนเบิดล่ะ ตกไปอยู่กับมือนายทุนเบิดล่ะ นี่ละนายทุน ก็คือเจ้าของโรงสี ผู้ซื้อ พ่อค้าผู้ขาย ไปเป็นใหญ่เป็นโตในฟากรัฐบาล ก็สามารถมีแนวที่จะเฮ็ดให้สินค้าราคาเกษตรตกต่ำได้ ยามซื้อกับเกษตรกร แต่ยามขายก็สามารถพลิกให้มันแพงได้ มันก็จะเป็นแบบนั้นเนาะครับเนาะ ฝากไว้ให้คิดพี่น้อง ฝากไว้ให้คิดเด้อ คลิปนี้ ฝากไว้ให้คิดเนาะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ